Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ช่วงแรกนะคะ เราจะไปดูการฝึกการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันค่ะ ในช่วงสีสันแห่งกองทัพ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited จากสถานการณ์ภัยพิบัติในปัจจุบันมีแนวโน้มความรุนแรงและความถี่ของการเกิดมากยิ่งขึ้น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงจำเป็นต้องมีการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภายในประเทศและกลไกการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อสอดคล้องกับการเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะเป็นการฝึกแบบพหุภาคีร่วมกับทหารของประเทศอาเซียน มิตรประเทศและภาคสังคม ในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ โดยมีประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับประเทศมาเลเซียค่ะ โดยการฝึกจะเป็นการจำลองเหตุการณ์ภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ เช่น การฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสารเคมีรั่วไหล การฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอาคารถล่ม และการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพื้นที่ถูกตัดขาด ทั้งนี้ก็เพื่อทดสอบขีดความสามารถทางทหารและพลเรือนในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ ภายใต้กรอบความตกลงอาเซียนด้านจัดการภัยพิบัติและตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินร่วมกับภาคสังคมเพื่อเตรียมความพร้อมในการบูรณาการบุคลากรและทรัพยากรที่มีอยู่ให้สามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการตอบสนองต่อภัยพิบัติในภูมิภาค ทั้งยังเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์และความคุ้นเคยกับขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติของอาเซียน มิตรประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในทุกๆขั้นตอนค่ะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
มาต่อกันที่ช่วงข่าวดีมีให้ดูนะคะ วันนี้ไปติดตามโครงการดีๆ กทมก้าวไกลใส่ใจในอาชีพกันค่ะ
กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งโอกาส รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร เสนอ กทมก้าวไกลใส่ใจในอาชีพ
คุณผู้ชมคะ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้นสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร โดยกลุ่มงานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้มีการเตรียมความพร้อมของผลิตภัณฑ์สินค้า เพื่อจำหน่ายสู่ตลาด โดยใช้สินค้าเป็นตัวนำพาคนต่างประเทศ ให้ได้รู้จักกับเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมไทยอย่างหัวโขนค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีนโยบายที่มุ่งเน้นให้มหานครแห่งนี้เป็นมหานครแห่งโอกาส วันนี้เราจึงขอนำเสนอผลิตภัณฑ์หัวโขนของวิสาหกิจชุมชนบ้านโขนไทย ที่มีรูปลักษณะมีความปราณีต สวยงามตระการตาที่ได้สรรสร้างเรื่องเล่านางวรรณคดีไทย ตลอดจนความเป็นมรดกไทย หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการดูแลจากกลุ่มงานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาผลิตภัณฑ์สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร
ทีแรกก็เอาไปขายช่วงแรกนะไม่มีคนสนใจ ก็มีไปออกอีกครั้งหนึ่งแปดสิบปีของคลองสานอันนั้นถล่มทลายเลยเพราะคนซื้อกันเยอะไม่เคยเห็นนั่นนะพี่ก็เลยได้มาอยู่กับกทมทางกรุงเทพมหานครก็ได้จัดหาบูธให้อย่างเงี้ยค่ะพาไปออกทั่วหมดนะคะถึงได้มีวันนี้มาประกวดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ออกงานให้ ให้คนเขารู้อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ไปสอนโรงเรียนเด็กเพื่อว่าจะได้สืบสานวัฒนธรรมของบ้านเมืองเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้เราได้ซึมซับกับเอกลักษณ์ความเป็นไทย โดยผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักกันดี อย่างหัวโขนที่ทั้งเจ๋งและก็แจ๋วเลยทีเดียวนะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไร ที่ทางสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครให้การสนับสนุนต้องติดตามให้ได้นะคะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
Sport Hotline สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สุดสัปดาห์นี้ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ ก็จะลงฟาดแข่งกันเป็นนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาล ซึ่งเกมในอาทิตย์นี้มีหลายคู่ที่น่าสนใจค่ะ บิ๊กแมตช์จะอยู่ที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดรองจ่าฝูงจะรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับสามของตาราง ฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านเพิ่งบุกไปยันเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่น ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่เกมในบ้านนัดก่อนหน้านี้ก็พ่ายหมดรูปต่อสุพรรณบุรีไป ห้า ประตูต่อสองทำให้นัดนี้ที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองอีกครั้ง จำเป็นอย่างมากที่จะต้องคว้าชัยชนะ เพื่อเรียกศรัทธากลับคืนมา แต่ด้วยชื่อชั้นของผู้มาเยือนสุดแข็งแกร่ง แมตช์นี้จึงสู้กันด้วยศักดิ์ศรีของทีมหัวแถวไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนค่ะ คู่นี้ Kick Off วันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป อีกคู่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เมื่ออาร์มี่ยูไนเต็ดทีมอันดับสี่ของตาราง จะลงเล่นในบ้านที่สนามกีฬากองทัพบก ต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่รั้งอันดับ สิบเอ็ด ในปัจจุบัน โดยเจ้าบ้านไม่แพ้ใครมา สี่ นัดติด ล่าสุดออกไปยันเสมอกับสุพรรณบุรีมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ฟอร์ม สาม นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน นัดนี้ทั้งความมั่นใจและฟอร์มการเล่นสุดสูสี ดวลกันสนุกอย่างแน่นอนค่ะ คู่นี้จะเตะกันในวันอาทิตย์นี้ Kick Off เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนการแข่งขันคู่อื่นๆมีดังนี้ค่ะ
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกสุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาด มาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand.
ทุกข่าวคือความจริง